เดินมาสัมภาษณ์ตรงนี้ครับคุณธนภัทร ขยับมาโอเค
มาร้อง นะครับมาร้องขอความเป็นธรรมนะฮะร้องให้ตรวจสอบนะดำเนินคดีกฎหมาย กับ
คุณธนภัทร
ครับ มาโดยแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ตำรวจ ดำเนินการ ได้ ถ่ายรูปได้ถ่ายวีดีโอได้แต่อย่าเอาเผยแพร่นะฮะโดยจับกุมปราศจากหลักฐาน
ตำรวจชุดจับกุมหรือตำรวจทั้งหมด
ตำรวจ
การปฏิบัติ
ทุกคนนะฮะที่จับกุมครับ คือจับกุมโดยข้าพเจ้าพยานหลักฐานอันควรเชื่อว่ากระทำความผิดนะครับดำเนินคดีไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริง ให้รอบคอบนะครับเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าถูกจำกัดเสรีภาพเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกสังคมดูหมิ่นและได้รับความเสียหายทางจิตใจและทรัพย์สิน ให้ข่าวยืนยันข้อเท็จจริงต่อทางข่าวว่าข้าเป็นผู้กระทำข่มขืนโดยตัวจำเลยนะครับขัดต่อประมวลจริยธรรมข้าราชการตำรวจขัดต่อหลักความยุติธรรมและเป็นการใช้อำนาจรัฐโดยไม่คำนึงถึงสิทธิและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของประชาชน และแม้ศาลจะพิพากษายกฟ้องแล้วแต่การกระทำเจ้าหน้าที่ตำรวจดังกล่าวยังต้องรับการตรวจสอบในทางวินัยและจริยธรรมเพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างในการใช้อำนาจในไม่ชอบในอนาคตเพราะอนาคตหน้าถ้าเกิดไปดำเนินการไปถ่ายรูปถ่ายวีดีโอไว้หลายคนที่มาร้องผมนะฮะไอชุดนี้นะทั้งชุดเลยนะครับ ก็จะดำเนินการโดยไปถ่ายรูปถ่ายเอาดีเข้าตัวเอาไปถ่ายรูปถ่ายวีดีโอ ทำดีท่านทำดีอยู่แล้วแต่ท่านไม่จำเป็นต้องเอามาเผยแพร่การสืบราชการของท่านโอเคเป็นประโยชน์กับประชาชนทั่วไปผมโอเคและผมยินดียอมรับช่วยกันเราช่วยกันพดุงความยุติธรรมแต่เราไม่ควรจะเอาเขาไปประจาน เพราะศาลยังมีคำพิพากษา ถ้าผมเอาพ่อเอาแม่เอาพี่เอาน้องเอาลูกเอาเมียคุณไปประจานบ้างล่ะ แล้วไปทำในสิ่งที่ผิดเล็กน้อยทำในประจานใหญ่โตเลยแล้วคุณจะชอบไหม แล้วเกิดลูกคุณไม่ผิดเมียคุณผิดพ่อแม่คุณไม่ผิดคุณจะชอบไหม เอาใจเขาใส่ใจเรา อย่าคิดว่าตัวเองเป็นเครื่องหมายถูกต้อง กูดีคนเดียว มองข้อเสียของตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่เอาเท่เอาอะไรมาสำนักงานแห่งชาติต้องดู ต้องให้เขาลด บทบาทในการกระทำนะครับการกระทำสิ่งนี้มันทำให้คนเสียหายและหลายคนเสียหายร้องไห้ จำคำพูดผมไว้นะครับ คนคนนี้นะคนคนนี้จำคำพูดผมไว้นะฟังอยู่ดูไว้ ท่านอนาคตหน้าสมองแตกตายหรือไม่ก็สมองตีบนอนติดเตียงผมไม่ได้แช่งท่านนะแล้วท่านจะเป็นโรคหลายโรครุมเร้าท่านเพราะอะไรท่านสร้างเวรกรรมไว้กับคน
ทนายเกียรติศักดิ์ครับ
หลายคนก็ทุกข์แสนสาหัสนะครับ
ทนายเกียรติศักดิ์ครับผมสอบถามในเรื่อง ข้อกฎหมาย มาตรา 29 วรรค 2 ของรัฐธรรมนูญไทย ที่ระบุว่าคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด และก่อนมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วแสดงว่าบุคคล ใดได้กระทำความผิดจะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำผิดไม่ได้
ครับ
แต่ทุกวันนี้เวลาแจกข่าวให้กับสื่อมวลชนไป หรือว่าแถลงข่าว
ครับ
ตำรวจจะห้อยติ่งท้ายไว้เลยว่า
ฮะ
ผู้ต้องหาเป็นผู้บริสุทธิ์แต่เอารูปเขา
ครับ
เบอร์หน้ามา
ใช่
เบอร์คลิปใน ระหว่างเดินอย่างนี้
ครับ
ตรงนี้มันเป็นการ มองแล้วเป็นยังไงฮะเป็นการ
ผิดครับ
เขาป้องกันตัวเขาเองป่ะในการที่แถลงข่าว
รู้กฎหมายครับตัวเองรู้อยู่แต่อยากดังอยากออกเสนอสื่อ แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นหรอกครับ ให้คดีเสร็จเนี่ยจบมีคำพิพากษาเมื่อไหร่ท่านมาแถลงท่านจะทำอะไรเรื่องของท่านเลย
คดีจบต้องใช้เวลาอย่างของคุณธนภัทรเนี่ย
ครับ
ใช้เวลา1 ปี 3 เดือน
ก็ไม่นานนะ ก็เป็นประโยชน์กับประชาชนออกข่าวก็ได้แต่ไม่จำเป็นต้อง มีรูปภาพเขาอะไรเขาคือบอกไปได้ว่านี่มีข่มขืนนะแต่ไม่ต้องเป็นรูปภาพเขาไม่ต้องเอารูปภาพเขาไปประจานให้สันนิษฐานว่าเขาผู้บริสุทธิ์แต่ถ้าผลออกมาแล้วใครรับผิดชอบอ่ะออกมาขอโทษไหมออกมาเลยเดินเลยออกท่านออกมาเดินช้าๆสโลว์แล้วบอกขอโทษ
ต้องมีการบอกเล่าในการรายงานข่าวด้วยว่าเขาเป็นยังไง
ใช่
ทีนี้เท่าที่ดูแล้วผู้ประกาศข่าวที่เอาข่าวที่ไปอ่านออกอากาศกันเนี่ย ก็ตั้งฉายาเขาเนวิน หืดเนวินเถื่อน
ครับ ครับ และสุดท้ายแล้วใครรับผิดชอบครับ
ออกเรือ
เราต้องทำดุจเสมือนเขาเป็นญาติพี่น้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องของเราแล้วเราทุกคนเราอย่าเพิ่งไปสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขาเป็นผู้ผิด นะครับให้ผลคำพิพากษาออกมาก่อนนะครับโดยที่ท่านทำโอเคท่านทำส่วนดีของท่านแต่ส่วนเสียของท่านคือท่านต้องเลิก เอาคนออกมาประจานเลิกทำหนังทำภาพยนตร์แล้วออกมา present ไม่ต้อง คนดีคนเก่งไม่จำเป็นต้อง present อะไรมากหรอกครับช่วยเหลือประชาชนจริงๆช่วยกันผดุงความยุติธรรมท่านถูกต้องแต่ท่านไม่ควรทำแบบนี้ต่อไปห้ามทำตำรวจแห่งชาติต้องดูเรื่องนี้ห้ามนะครับเพราะผมถือว่าเป็นตาบาปของคนทุกคน
ตอนนี้มันเป็นยุคดิจิตอลนะครับไอ้ digital footprint ที่ ปรากฏอยู่ใน ออนไลน์
ครับ
เอายกเคสของคุณธนภัทรเนี่ย
ครับ
ที่เพิ่งถูก ดำเนินคดีแล้วก็พิพากษาไปสดๆร้อนๆประมาณปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อ่าฮะ
มันยังร่องรอยมีอยู่ ตรงนี้เท่าที่ทนายเกรียงศักดิ์รวบรวมมามี สำนักข่าวต่างๆเผยแพร่
โหเป็น 10
จำนวน 10-20 อัน
ครับเยอะเยอะมาก
แล้วตรงนี้เนี่ยคือถ้าเกิดเขาสื่อเขา ไม่สนใจ
ครับ
มันจะทำยังไงได้ตรงนี้
ก็ให้ทาง
กรรมการสิทธิ์
หน่วยงานนี้เขาสามารถดำเนินการให้ลบคลิปได้ครับร้องหน่วยงานแล้วหน่วยงานคงจะไปคุยแล้วลบได้
คือถ้าไม่ลบเนี่ยเราจะเรียกร้องเขาไหมให้เพิ่มข้อความหรืออะไรก็ว่าคดีถึงที่สุดแล้วปรากฏว่าศาลยกฟ้อง
มีความผิด
หรือแปะลิงก์ใหม่ๆที่เป็นบวกกับ
ควรถ้าในความเห็นผมนะควรจะ เสนอข่าวเขา ว่าเขาจะยกฟ้องแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์
ข่าวไม่ต้องลบก็ได้ข่าวเดิมไม่ต้องลบแต่ให้เพิ่ม
ลบด้วยให้เพิ่ม
ถ้าลบเนี่ยมันจะหายไป
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มไปเลยเพราะเดี๋ยวนี้ทนายหลายๆคนเนี่ยที่ถูกศาลสั่งมาบอกว่าคุณต้องไปแก้ข่าว
อ่าฮะ
เขาก็จะใช้วิธีเอาข่าวใหม่เนี่ยไปแปะลิงก์ข่าวเดิมเขาจะใช้วิธีนี้
อ่าครับครับก็ผมก็เห็นด้วยครับ
เพื่อเป็นการล้างมลทินให้กับ
ครับ
ผู้เสียหายหรือผู้ต้องหาในคดีนั้น
ใช่ครับใช่ผมเห็นด้วยครับแต่
มันมีทั้งข่าวเก่าข่าวใหม่ไปแปะกบลบนี่กันเลย
ใช่ ใช่ใช่
ไม่ต้องไป search ใหม่
ครับ ก็ให้เขาดำเนินการโดยแก้ข่าวให้เขาด้วยไม่ใช่ว่าออกเขามาประจานเขาเขาเสียหายแล้วสุดท้ายแล้วไม่ยอมดำเนินการให้เขานะครับเพิ่มเติมให้เขาว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วแก้ข่าวให้เขาหน่อยนะครับนักข่าวนะครับเราต้องรับผิดชอบ
มัน มีอำนาจมืดไปสกัดไว้หรือเปล่าอาจารย์ที่นะครับ
อันนี้มันไม่มีหรอกบ้านเราเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีนู่นอ่ะไอ้อำนาจของไอ้นู่นอ่ะไอ้ฮุนเซนอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ครับ
ตอนนี้ ผมถามคุณคุณเป็นผู้เสียหาย หรือเป็นเหยื่อ
ครับ
ตอนนี้ถือว่าคุณเป็นเหยื่อ ชื่อเสียงของคุณเนี่ย ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีคำว่าหื่นกับ อะไรเถื่อนตรงนี้ไปบวกกันกับชื่อเล่นของคุณ
ครับ
โดยที่ศาลก็ตัดพิพากษามาแล้วยกฟ้องคุณแล้ว
ครับ
ถือว่าคุณเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ คุณอยากเรียกร้องอะไรจากสื่อ
ผมอยากเรียกร้องสิทธิมนุษยชนผมกลับคืนครับ ชื่อเสียงผมที่ผมเสียหายไปผมประกอบสัมมาอาชีพโดยยากลำบากครับทุกวันนี้ครับพี่ สังคมก็ตาหน้าผมพิพากษาผมไปผมต้องอยู่แบบหวาดระแวง คนก็ต้องมาระแวงผมว่า ผมเคยก่อคดีใหญ่คดีข่มขืนมา
ตอนนี้คุณยื่นเรื่องถึงกรมคุ้มครองสิทธิ์
ครับ
เรียกร้อง เงินเยียวยา
ครับผม
จากกองทุนอะไรนะที่ เหยื่อที่ตกเป็นเหยื่อทางคดี อาญา
กองทุนยุติธรรมครับ
ยื่นไปเมื่อไหร่ครับ
ยื่นไปเมื่อวันที่19 ธันวาครับ
แล้วทางคณะกรรมการเขาว่าไงบ้าง
คณะกรรมการเขารับเรื่องว่าจะเข้าคณะ กรรมการประชุมภายใน90 วันครับ
ยื่นไปเมื่อวันที่
19 ธันวา
19 ธันวา
ครับ
มกราคมกุมภามีนาก็ประมาณอีกเหลืออีก2 เดือนประมาณอีก2 เดือน
ครับ
ก็จะรู้ผล
ครับ
ยิ่งถ้าเกิดว่าได้รับเงินเยียวยามาเนี่ยก็แสดงว่าคุณบริสุทธิ์ผุดผ่อง
ครับ
ส่วนในเรื่องการ ดำเนินคดีเอาผิดกับทางคนที่มากล่าวหาคุณ
ครับ
ดำเนินการไปถึงไหนละ
ผม ไม่ทราบครับผมให้ท่านทนายไป ดำเนินการครับตอนนี้ผมรอติดตามความคืบหน้าของคดีอยู่ครับ
มีการแจ้งความร้องทุกข์ไหม
มีครับ
ที่แจ้งที่ไหนอ่ะ
แจ้งที่สถานีตำรวจสน.พญาไทครับ
ตอนนี้รอทางสน.พญาไทพนักงานสอบสวนดำเนินการมา พอมาเสร็จปุ๊บผมก็จะแต่งถ้าสั่งฟ้องผมก็จะดำเนินการเป็นโจทก์ร่วมอัยการสั่งฟ้องครับ
โอกา
แต่ถ้าไม่นั่นก็คงฟ้องเองถ้าช้า
สที่จะเอาผิดได้ไหมครับเพราะว่า เมื่อเบื้องต้นเนี่ยในข่าวระบุว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน
ครับ
แต่ทีนี้เห็นบอกมีข้อเท็จจริงบอกว่ามี
ครับ
ภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทยด้วยเหรอ
มีครับอยู่ที่ชลบุรีครับ เขาไม่ใช่ว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวครับเขามาประกอบธุรกิจในประเทศไทยครับ
ครับ
อาจารย์เกรียงศักดิ์ ได้อ่านคำพิพากษาทั้งหมดไหม
อ่านแล้วครับ
ทั้งหมดเนี่ยแล้ว
ครับ
ตรงไหนที่มันเป็นข้อสำคัญที่ทางศาลเนี่ยถึงได้ ยกฟ้อง
ในเดินไปด้วยกันผู้หญิงผู้ชายเดินไปด้วยกันเข้าห้องมาด้วยกันพอเสร็จออกมาด้วยกันแล้วมีวงจรปิดเห็นภาพชัดเจนถ้าคนถูกข่มขืนจะไม่มีทางเดินเข้าด้วยกันออกด้วยกันแล้วก็จะไม่หนุ่งหนิงหนิงกันนะครับจะไปด้วยกันถ้านั่นมาข่มขืนก็ต้องออกมาแจ้งความดำเนินคดีมีช่องทางอยู่ นะครับ
เพราะมันมีหลายๆคนที่เข้ามาติดตามอ่านข่าวเนี่ยตั้งแต่เขาไปร้องเรียนร้องแจ้งความที่กองปราบมาเนี่ย
ครับ อ่า
พอเขาดูแล้วเนี่ยแล้วเขาไปบวกกับข่าวเดิมโดยที่เขาไม่มีโอกาสได้อ่านคำพิพากษาเพราะฉะนั้นคือตรงนี้ทางทนายเกรียงศักดิ์ได้
ครับ
ดูจากคำพิพากษาแล้ว ท้ายคำพิพากษาระบุว่ายกประโยชน์ให้จำเลย
ยกหย่อนความสงสัย
ซึ่งมัน เป็นสูตรสำเร็จที่บอกว่ายกประโยชน์ให้จำเลยเนี่ยแสดงว่า
ครับ ยกหย่อนความสงสัย
ยกประโยชน์ให้ความสงสัยให้กับจำเลยก็แสดงว่าพยานหลักฐานมันไม่พอ
ไม่พอรับฟังได้ว่าข่มขืน
ฟังได้แต่เคสเนี้ยเคสของคุณธนภัทรเนี่ย
ครับ
ดูแล้วมันเป็นการ
มันเคยมีคดีตัวอย่างอยู่ก่อนหน้านี้มีนะครับว่า บอกข่มขืนไปหลอกเขาแล้วสุดท้ายแล้วไม่ข่มขืน แล้วก็โดนข้อหาเรียกตังค์เขาในเคสนั้นโดนกรรโชกทรัพย์เบิกความเท็จก็โดนด้วยครับโดนคดีติดคุกอยู่นะติดคุกอยู่ หลายคดีนะที่ไปเบิกความเป็น จำเลยเป็นโจทก์หรือเป็นพยานผู้เสียหายไปเบิกความโดยอย่างนี้ถือว่าเป็นเบิกความเท็จได้ถ้าเบิกความแล้วว่าเขาข่มขืนแล้วเขาไม่ข่มขืนก็ถือว่าเป็นการสาระสำคัญแห่งคดีนะครับก็ถือสาระสำคัญก็สามารถดำเนินคดีได้เบิกความเท็จนะครับแล้วเป็นต่างชาติล่ะแล้วมาทำงานในไทยถ้านั้นมาถ้าเป็นต่างชาตินะเป็นต่างด้าวต่างชาติทำงานในไทยแล้วก็สุดท้ายประกอบธุรกิจก็ตามสุดท้ายแล้วมีผิดคดีอาญาแม้ศาลรอลงอาญาก็ต้องถูกออกนอกประเทศนะครับเดี๋ยวผมจะดำเนินการให้เขาออกนอกประเทศครับ ครับ
อ่ะคุณ เน
ครับผม
คุณธนภัทร
ครับ
ท้ายนี้นี่คุณอยากจะ บอกอะไรกับกรณีของคุณเคสของคุณ ซึ่ง ถามว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ในคดีเนี่ยคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ ถามว่าคุณได้ไป พาผู้หญิงชาวจีน ไปมีอะไรกัน ใช่ไหม ตรงนี้คุณยอมรับในส่วนตรงนี้
ครับผมยอมรับครับคือว่าผมไม่ใช่เป็นคนพาเขาเนี่ยเป็นคนพาผมไปชักจูงผมไปครับ
คุณเป็นคนขับขี่ตรงมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ครับ
ไม่เป็นไรสาระสำคัญตรงนู้นอ่ะเพราะไม่งั้นน่ะเดี๋ยวคนดูทางบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยนี่มาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จอะไรหรือว่าเอาจริงบ้างคนบ้างเอาดีเข้าตัวเองตรงนี้คุณอยากจะชี้แจงไงกับสังคม
ครับ ไม่มีครับผม
เพราะตอนนี้คุณเดินไปตลาดเนี่ยเขาก็รู้จักคุณหมดใช่ไหม
ใช่ครับ ผมก็อยากจะพูดว่าคนเรามันคิดได้ หลายแบบหลายทางความคิดคนเรามันไม่เหมือนกันครับบางคนอาจจะมองว่าผมไม่ดีบางคนอาจจะมองว่าผมดีก็มีครับในสังคม แต่ความจริงก็คือความจริงผมไม่ได้ไปกระทำ ชั่วช้าอะไรแบบนั้นที่ต้องไปทำให้ชีวิตผมหม่นหมอง
ฝากถึงสื่อสุดท้ายนี้ที่เขาขยี้คุณแบบสนุกสนานเลย
ครับ ครับ
ข่าวโอชะบอกให้ข่าวใส่อย่างเงี้ย
ครับ
ไปเลยสื่อเนี่ยชอบมากเลยใส่สีตีไข่
ครับ
ไอเนวินหืนตกลงหืนไหมเนี่ย
ครับ ผมไม่ได้หื่นครับพี่ มันบางครั้งมันเรื่อง
โกรธนะใครมาเรียกคุณตอนเนี้ยอย่างผมเรียกคุณเนวินหืนเนี่ยคุณชอบไหม
ผมไม่ชอบครับ
ขอโทษครับต่อไปผมจะไม่เรียกคุณเนวินหืนแล้ว
ครับ ครับ ให้เรียกผมเนเฉยๆก็ได้ครับ
เฉยๆก็ได้นะโอเคได้ขออนุญาตเรียกคุณเนนะครับ
ครับ เพราะผมไม่เคยมีประวัติการข่มขืนหรือก่ออาชญากรรมทางเพศหรือ ชิงทรัพย์ผู้เสียหายข่มขืนอะไรมาก่อนครับ
โอเคครับ
ครับ
อาจารย์เอาต่อไป
ครับก็
สวยๆ
อยากจะให้นะครับ พี่ตำรวจนะครับงานจับกลุ่มชุดนี้ก็ทำงานก็ถามว่าดีไหมก็ดีแล้วแต่ไม่อยากให้ทำแบบนี้ เอาเขาไปประจานหรือไปถ่ายรูปทำถ่ายหนังถ่ายภาพยนตร์ถ่ายรูปเก็บไว้ได้ แต่ถ้าเขามีคำพิพากษามีอะไรไหมเขาผิดแล้วสุดท้ายแล้วก็มาทำลายทำเขาได้เลยแต่อย่างนี้ทำลายเขาไม่ได้เขาผู้บริสุทธิ์หลายคนนะที่โดนพวกท่านชุดท่านทำขอให้หยุดผบ.ตำรวจแห่งชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้หยุดการกระทำนี้นะฮะตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบแล้วก็ให้หยุดเรื่องมาถ่ายภาพยนตร์ถ่ายหนังไม่เอาแล้วให้เก็บภาพได้แล้วมีคำว่ามีสุดท้ายคดีถึงที่สุดแล้วก็ค่อยมาดำเนินการ แต่เก็บข้อมูลไว้เอาดำเนินการในชั้นศาลได้แต่ถ้าเสร็จคดีแล้วมาเปิดเผยได้แต่ถ้าอย่างนี้ ทำเปิดเผยอย่างนี้ไม่ได้ ผิดกฎหมายครับนะครับ
มีหนังสือเมื่อกี้กสม.
ฝากถึงสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าสื่อมวลชนก็เสนอข่าวพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเสนอข่าวก็ พยายามให้ความเป็นธรรมเขาด้วยนะครับและแก้ข่าวให้เขาด้วยนะครับ ครับ